สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลขของแม่จอยเนาะครับท่านผู้ชมครับ แม่จอยฝันต่อวีกต่องวดครับท่านผู้ชม ถืกมาแล้ว5งวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับแม่จอย มางวดนี้ก็บ่พลาดครับ ฝันดีอีกแล้วว่าซั่นครับท่านผู้ชม บ่าวแต้มก็ได้เดินทางมาติดตาม กับแม่จอยเนาะครับเนาะ ได้ยินว่าเพิ่นฝันดี ก็บ่ได้รอช้าครับฟ้าวมาติดตามตัวเลขไปฝากพี่น้องคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังจากปากแม่จอยนำกันเลยเนาะครับเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากแม่จอยพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับแม่จอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จอยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะแม่จอยค่ะ
ค่ะ
จ้าจ้า
งวดที่ผ่านมาผีพระธุดงค์มาบอกเนาะค่ะเนาะ
แม่นผีอั่น พระมาบอก
ผีพระมาบอก
5656 ค่ะ
เอาถือโซ่แหน่คุณแม่
เอาลอตเตอรี่มาให้สองใบบ่แม่นบ่
แม่นนี่ล่ะ
โอ้ย
ค่ะ
เพิ่นเอามาให้
51 กับ56โอ
เพิ่นอยาก
แม่น้
ยเข้าเต็มๆจังๆเลย
เพิ่นอยากได้ข้าวเกลี่ยหมาเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
เพิ่นเลี้ยง
อืม
ข้าวเกี๊ยว
หมา
เพิ่นอ
หมา
แม่นบ่
ยากได้อาหารไปให้หมาเพิ่นว่า
เอออาหารไปให้หมา
ครับ
อาหารไปให้หมา
เพิ่นเลี้ยงหมาหลายเนาะอยู่วัด
ยาม อั่นเข้าพรรษาเพิ่นสิมาอยู่
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นอยู่
มาเรื่อยๆ
อืม
เออมาอยู่
โอ้ค่ะ
เข้าพรรษา
เข้าสองงวดซ้อนเลยนะคะงวดที่ผ่านมาก็ได้
แม่ เออคันเข้าพรรษานี่เพิ่นสิมาฝันเห็น
ค่ะ
ครับ
เพิ่น
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นประจำ
ค่ะ
แม่
ก็เข้าพรรษาแน่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
งวด
แม่
แม่น
ที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกเขางวดนี้ก็มาบอกเขาอีก
อืมโอ้
สองงวดติดๆแล้ว
ครับ
ค่ะสองงวดซ้อน
แต่ว่าก็ได้ยินว่าเพิ่นเข้าห้างวดอยู่เดะแม่นบ่
ค่ะห้า
งวด
ห้างวดแล้ว
งวดซ้อนก็มีหกงวด
แม่น
โอ้ย
ซ้อนก็มี
ครับ
แล้วก็บ้าไปก็มาเข้าอีกสองงวด
โอ
เป็นพ้ระอาจารย์อยู่ในวัดเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วคือเก่าบ่
ย
แม่นเพิ่นเลี้ยง
ค่ะ
มาบอก
หมาปู่ไช
งวดนี้เพิ่นมาจั่งใดคะงวดนี้
งวดนี้เพิ่นมาเอิ้นบอก
มาอีกแล้ว
เพิ่นมาเอิ้นฝันเห็นเพิ่นอีกแล้วบ่
พระธุดงค์นี่บ่โอ้
พระอาจารย์
พระ
พระ
พระอา
ประจำอยู่บ้านนี่ล่ะ
อาจารย์
โอ
ปู่ไชเลาเลี้ยงหมา40
้ ตัวนี้
50พู้น
อู้
พระประจำ
เลี้ยงหมาหลายห่วงหมาแต่ว่ายามเข้าพรรษาสิฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ
ครับ
ชุดนี้ก็ฝันเห็นเพิ่น เพิ่นมาเอิ้นบอก แม่ออกเป็นจั่งใดหมานบ่โอ๊ย
อืม
ได้นิดหน่อย
ครับ
ก็สิไปซื้อให้หมาอยู่ดอกว่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกอีกเพิ่นว่า951เด้อเพิ่นว่าแต่บ่ได้ให้ลอตเตอรี่แต่ว่าเพิ่นเอิ้นบอก
อืม ครับ อืม เที่ยวนี้บ่ได้ให้ลอตเตอรี่เนาะ
แม่น951กับ57ล่างว่าซั้น้
โอ ฮ้องบอกเลย 951
ฮ้องบอก เออ
กับ 57เนาะครับเนาะเลขสองตัวเนาะ
กับห้า แม่น
เพิ่นเอิ้นบอก
เอิ้นบอก
อืม
เพิ่นเอิ้นบอก เพิ่นเอิ้นบอกเลยเพิ่นว่า อั่นลองเสี่ยงเบิ่งอีกแหน่เด้อเอามันหนักแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
จักอิหยังแหน่เอามันหนักแหน่เพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปู่ผู้เลาอั่นมรณะไปนั่นนะเลาเลี้ยงหมาหลาย
อืม เอาหนักๆเอา
ตายก็ญ้อนหมานี่ล่ะ
บ่
เป็นปอด
โอ้เป็นปอดติดเชื้อโรคนำหมานี่บ่ครับ
แม่น ปอดเพิ่นมีแต่ขนหมา
โอ
โอ
หมอว่า
้
้
เลาเลี้ยงหมาหลาย
อื
ปอดมีแต่
50-60
ม
ขนหมา
พู้น อื้อ50-60พู้น
ฮ้วย
โอ้ย
บ่แม่นธรรมดาเดะนี่เนาะ
อายุเลาก็65
เลี้ยงสัตว์นี่บ่แม่นแนวดีตัวนี้เนาะ
อืมมันเข้าไปในปอด
อื้อบ่แม่นแนวดีเด้อหมูหมา
สัมผัส กับสัตว์เนาะ
อั่นแมวเมอนี่
โอ
อืม
ล่ะลอง้ไปเสี่ยงเบิ่ง
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็มาให้แล้วฝันเห็นเพิ่นแล้วนี่นะ
ครับ ครับ
บอกเป็นโตเนาะ
ค่ะ
แม่น
เพิ่นว่า
9
มาเอิ้นบอกคันบ้านเลขที่ก็นั่นล่ะ286น่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แม่จอยเนาะ
แม่น
286
แม่น286
เขียนลงอยู่บ่
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะเพิ่นบอกแล้ว
หรือว่า
มันเป็นพ.ศ.
ค่ะ
โอ้
อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับๆๆอันนี้เพิ่นเลข
<laughs> คันอยากลองเบิ่งก็ลอง
เพิ่นบอกเพิ่นฮ้องบอกแล้ว
เพิ่นบอกมาแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นร้องบอกแล้ว
ค่ะ
อืม
951เด้อว่าซั้น
เพิ่
ครับ
ค่ะ
นผ่านมาหน้าบ้านนี่บ่
แม่นเพิ่นผ่านมาหน้าบ้าน บางวันศีลนั่นไปใส่บาตรนะศีลที่ผ่านมาน่ะแรม8ค่ำน่ะ
ค่ะ
จั่งว่าลองเบิ่งอีกเบิ่งคือ
อืม
เพิ่นได้เลขมาแต่ไสเพิ่นได้บอกอยู่บ่คะ
เพิ่นสิ หะ
เพิ่นได้บอกอยู่บ่ว่าได้เลขมาแต่ไส
บ่แนวเพิ่นเป็นพระเนาะเพิ่นก็สินั่งเอาหรืออิหยังเอาไปจักเราก็บ่รู้เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แนวเพิ่นก็เสียชีวิตแล้วเนาะ
แม่นเสียชีวิตแล้วมาในฝันนั่นนะ
อืม
ชุดก่อนนั่นจั่งเอาลอตเตอรี่มาให้ แต่ว่าชุดนี้เพิ่นอั่น
ค่ะ
อืม
เพิ่นให้อั่นเอิ้นบอกเพิ่นมา
งวดที่แล้วไปเอาใบลอตเตอรี่มาให้เห็นเลขอยู่ในหัน
แม่น แม่น นี่
51กับ5 56 ลอตเตอรี่งวดที่แล้วเพิ่นเอามาให้
แม่น เออสองใบ
โอ
สองใบ
้ย
โอ้ค่ะ
กับผู้นี้ล่ะเนาะอาจารย์ปู่ผู้นี้เนาะ
แม่นแม่นอาจารย์ผู้นี้ล่ะเพิ่นสิ
ค่ะ
โอ้ผู้เก่านี่แหล้ว
มาให้อยู่เรื่อย
เพิ่นว่าเพิ่นแต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นอยากได้อาหารหมาอยู่เดะเนาะ
หลาย
แม่นอยากได้อาหารหมา
แต่ว่ารอบนี้ล่ะคันถูกนี่ FC นี่จัดให้ชุดใหญ่เลยล่ะอาหารนี่
ครับ
ถือจักกระสอบเบิ่งบ่
อืม
ครับ
มา
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นขอบ่เพิ่นขอว่าให้อาหารหมาให้เพิ่นบ่
เพิ่นก็มายามใดเพิ่นก็ห่วงแต่หมาเพิ่นล่ะจั่งว่าเพิ่นมาหานั่นนะ
โอ้
อืม
เพิ่นห่วงหมา
ห่วงสัตว์เลี้ยงของเพิ่นเนาะ
เออเราไปจั่งซี้เราก็มีข้าวมีหยังไปให้มัน
ค่ะ
เวลาเพิ่นฉันแล้วเราก็เอาข้าวออกมาเทให้มันกินจั่งซี้นะ
ค่ะ
ผู้ซื้ออาหารก็ซื้อมาตั้งไว้ให้เพิ่น
เพิ่นยังเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงเพิ่น
อั่นเพิ่นเอาไปบ่เบิดนั่นนะ อั่นพวกมาเอาไปเลี้ยงช่วยนั่นเอาไปบ่เบิด ยังอยู่เป็นสิบเป็นซาวพู้น
ยังเหลือไว้อยู่
แม่น มันจับบ่ได้
ค่ะ
มันบ่อยากไปแหล้วเนาะ
หม้อ
ก็
ค่ะ
งมันเคยอยู่เนาะ
จับเอาแต่มัน เออ มันก็ออก แพร่ลูกมาอีกหั้นติ หมาเลาเลาห่วงหมา หั้นล่ะลองเอาไปอันนี้เบิ่งห่ามันเข้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งหามันอันนี้
หา
เพิ่นก็บอก
หาหมาอีกเนาะ
โชคหาหมานกับ
เออหาหมานกับเพิ่นอีกเบิ่ง
แม่จอยเนาะ เลขพระอาจารย์ผู้นี้นี่ ว่ามันแม่นอยู่นั่นแหล้วป้าบน
ค่ะ
แม่
ค่ะ
เลขปู่นี่
ปู่เลาให้แม่น
ถ้าว่าเพิ่นมาให้นี่คือ
ประจำเนาะ
บ่พลาด
ค่ะ
อ้อ
ทุ่มโลด
ให้เทื่อละสี่งวดห้างวดพู้นใดปีกาย
เพิ่นว่าจัดให้หนักเลยแม่นบ่แม่จอ
เว้าเป็นตา
เออเพิ่น
ยงวดนี้
ดีใจเนาะ
ว่าเอาให้หนักเด้อ
ค่ะ
เอาให้หนักเลยโอ้ครับ
กับพระอาจารย์นี่ล่ะให้งะหางวดซ้อนก็มี
โอ
หางวดซ้อนล่ะผู้เดียวนี่
้
ค่ะผู้เดียวนี่ล่ะ
แม่น แต่ใจยายจ่อยมักนั่นมัก50เด้อ
ค่ะ
50
มัก
เลขมากบ่
ห้า
50
คะ
50มาแต่ไสอีกบาดแม่
แม่นเลขมัก
โอ้เลขมาก
จอย
50มักเอง
เป็นเลขมาก
เลขมักเองฮะ
แม่น
สำคัญคือกันเด้อบาดเลขแม่จอยมักนี่
50
เสียดกันกับพระอาจารย์อยู่เนาะ
เออ
50
51 50
เออมัก 50
อ๋อค่ะมัก 50
ครับ แม่นอยู่แม่นอยู่บ่แน่นอนเดะเนาะมันบางเทื่อมันก็ขึ้นมันลงแต้มหนึ่งเนาะป้าเนาะ
แม่น
ค่ะค่ะ
ครับ
มัก50เลขมัก
เลขก็บ่หลายตัวครับ
ค่ะ
ล่ะ
เลขสามหาง
อืมก็เน้นล่างเน้นอันนี้อยู่ดอก
ค่ะ
เออลองเบิ่ง
ทุ่มหนักๆเน้นๆ
อืม
ค่ะ
ลองเบิ่ง
เอามีหยังสิถามเพิ่นอีกบ่ครับป้าบน
บ่ค่ะ
จ้า
บ่มีแล้ว
บ่ค่ะ
ป้อบ่มี
ค่ะบ่มีแล้ว
เออ
ก็ให้แม่จอยเพิ่นไปพักผ่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะถือให้ FC เบิ่งหน่อยค่ะ
<laughs> อา
ค่ะตัวเลขนะคะเนาะ
นี่ล่ะ
ครับท่านผู้ชมเด้อนี่ตัวเลข
ขอบคุณค่ะคุณแม่จอ
ขอบคุณ
ของ
ยขอบคุณค่
เด้อค่ะคุณแม
จ้าๆ
แม่จอย
ะ
ขอบคุณค่
่
ๆๆๆ
ะ
จ้า
สำหรับงวดวันที่1เนาะครับเนาะ1 กันยายน2568ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อตัวเลขของแม่จอยผีปู่มาบอกครับ
อืม อือฮึ
ถูกมาแล้ว5งวดซ้อนครับมางวดนี้ก็เพิ่นว่าให้ทุ่มหนักๆเลยครับว่าซั่น
อืม
เอาหนักๆเลยเลข3ตัวครับท่านผู้ชมครับ951ครับ951แล้วก็เลข2ตัวครับ57แล้วก็มี50นำครับเลขแม่จอยมักเด้อครับท่านผู้ชม50นี่เนาะครับเนาะ
แม่น 50
ครับ มักกะจัดขัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับเด้อ